เงินเข้ามานะครับแต่ถ้าใครฝันว่าตัดผมฟันหักฟันร่วงในลักษณะนี้ถือว่าเป็นฝันที่ไม่ดีนะครับ ฝันว่าได้จับปลาตัวใหญ่นะครับแปดหนึ่งไหม มันจะมาแปดหนึ่งเหรอ โอเคนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนจ้ะ ภาพชัดไหมคิดถึงจ้าแม่เต็มสวัสดีจ้า ภาพชัดไหมอาจารย์พี่ซื้อแปดศูนย์ฝันว่าขี้เลือดไปทั้งตัวเลยฮะคุณยายแป้นบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายแป้นฝันว่าอาจารย์เลขที่อาจารย์ให้แปดสี่ศูนย์ไว้นะครับพี่ซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าขี้เลือดไปทั้งตัวแม่ตัวนี้มานะครับแปดสี่ศูนย์นะครับตัวที่ผมให้ ใครได้แล้วครับใครได้แล้วที่ผมให้นะ อ่าใครรอการบ้านผมก็ inbox มาอ่ะโอเคนะครับพร้อมนะกดไลค์แชร์ด้วยจ้านะครับเดี๋ยวขอคุยลาวก่อนก่อนที่ไปไทยนะไทยนะครับผมให้ดูก่อนเลย รัฐบาลไทยที่ผมให้ นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ไทยที่ผมให้นะครับโอเคนะ นี่ครับใครไปซื้อลอตเตอรี่แล้วครับ นี่นะครับ ไปซื้อแล้วหรือยัง นะครับอะไรนะ อ่ะนะครับโอเคนะครับใครแคปทันก็ทันนะ แชร์แล้วจ้าขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวของเรียกก่อนเนาะนะครับหลายๆคนที่เข้ามานะครับใครฝันดีบ้างสำหรับไทยเนี้ยนะครับเมื่อกี้มีคนฝันว่าอาจารย์แม่ซื้อลอตเตอรี่เหมือนกับอาจารย์บอกว่าไปหาซื้อแปดสี่ศูนย์นะครับใครตัดเล่นก็ตัดเล่นด้วยนะนะครับบางคนบอกว่าตัดเล่นอะไรครับก็คือแปดศูนย์สี่ศูนย์ บางคนว่า คือตัดเล่นยังไงครับนี่ครับสี่ศูนย์นะครับโอเคนะนะครับนี่ผมเขียนมั่วนี่ สี่ศูนย์ ครับ ใครตัดเล่นก็ตัดเล่นด้วย โอเคนะครับสำหรับใครที่เราจะเข้าห้องแล้วกลัวว่าตัวเองไม่ถูกรอการบ้านผมงวดที่แล้วการบ้านผมเข้านะนะครับใครรอการบ้านนะครับให้ตามการบ้านผมก็ได้นะครับโอเคนะ อ่าใครเพิ่งติดตามครั้งแรกครับกดแชร์ให้หน่อยจ้าขอคนใหม่ด้วยครับคนใหม่ด้วยสำหรับเดี๋ยวขอคุยเรื่องลาวก่อนนะครับลาวนะครับลาวงวดงวดที่แล้วครับนี่ผมให้นะครับนี่ ใครชอบตัวนี้ พิมพ์ให้หน่อยครับแชร์หน่อยครับใครเพิ่งติดตามครั้งแรกถ้างบน้อยเอาตัวนี้ไปเลย เอาตัวนี้ไปเลยครับ ถ้างบน้อยนะ โชคดีค่ะนะครับ กดแชร์ด้วยจ้านะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับ โชคดีสี่ศูนย์ โชคดีสี่ศูนย์ ใครเห็นภาพนี้ใครเห็นตัวนี้ตัวนี้คือผมก็บอกแล้วว่าครับว่าผมฝันเป็นตัวที่ผมฝันฝันว่าถังแก๊สมันระเบิดนะครับไฟไหม้บ้านแล้วก็มีเลขถังแก๊สเป็นเลขศูนย์สี่นะครับถังแก๊สขดเป็นเลขแปดมันเบี้ยวไปหมดเลย นะครับมีมีบางคนเมื่อกี้บอกว่า อาจารย์แม่ไปซื้อลอตเตอรี่มาหาได้แปดสี่ศูนย์แล้วอยู่ๆเมื่อคืนแม่ฝันว่าขี้เต็มบ้านเลย ฝันดีนะครับมีคนบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้สี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็ขี้เต็มบ้านเลยนะครับ โอเคนะสุดปังลาวค่ะ <laughs> มันจะไป โอเคนะนะครับโชคดีค่ะนะครับอันนี้ รัฐบาลไทยนะ ใช่บางคนบอกว่าชอบหกห้ากับสี่ศูนย์นะครับ อ่ะ บางคนบอกว่าชอบหกห้ากับสี่ศูนย์นะครับก็ลองดูครับอ่ะ ตาคา นะครับใครเพิ่งติดตามครั้งแรกครับ ใครเพิ่งติดตามครั้งแรก ชอบมากค่ะมีใครฝันเกี่ยวกับสี่ศูนย์บ้างครับมีใครฝันไหม มีฝันใครมีใครฝันเหมือนเหมือนเหมือนผมไหมมีใครฝันไหมครับ มีใครฝันเหมือนผมไหมเกาหลีจ้านะครับโชคดีจ้า มีใครฝันเหมือนผมไหม อ่าแล้วอีกใบหนึ่งครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาใบอันนี้มาให้ไปเอาภาพใหญ่ๆมาให้ดูก่อนนะครับโอเคนะ วันนี้จ้า โอเคนะ นะครับสำหรับใครที่รออยู่นะกดแชร์ก่อนนะครับ เผื่อชอบมาใหม่ค่ะฝันว่าได้เนื้อวัวนะครับฝันดี ติดตามครั้งแรก <laughs> ติดตามครั้งแรก ติดตามครั้งแรกก็ครั้งแรกเถอะติดตาม ติดตามครั้งแรก ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับกดแชร์ก่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมให้ดู อ่ะโอเคนะครับ ฝันว่านะครับมาใหม่ค่ะนะครับไทยให้แล้วค่ะอ่ะกดแชร์ก่อนครับใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับขอลาค่ะลาพรุ่งนี้ผมอ่านไม่ได้ไลฟ์สดนะ ส่วนใครจะเข้าห้องครับเข้าห้องวีใครอยากเข้าห้องวีฟรีตลอดชีพ ฟรีนะครับใครอยากเข้าห้องวีนะครับใครอยากเข้าห้องวีแล้วรอการบ้านผมนะครับการบ้านงวดที่แล้วเข้าไหมเข้าศูนย์สามนะครับ ฝันเห็นหอยเยอะมากนะครับเสื้องามจ้าขอบคุณครับ ขอให้มีโชควันที่สี่จ้านะครับก็ขออวยพรให้เนาะแต่ว่าอ่าผมจะเดินทางไปทำบุญนะครับนะครับก่อนวันที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณมากค่ะ กดแชร์ก่อนจ้านะครับ เจ็ดร้อยแชร์แล้วจ้านะครับขอพันแชร์นะครับใครเข้ามาแล้วแชร์ให้ผมด้วยนะครับแชร์ลงกลุ่มขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะ นะครับใครเข้ามาแล้วครับเจ็ดร้อยแชร์แล้วจ้านะครับ เหลืออีกสามร้อยแชร์นะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับใครที่ยังไม่ได้นะ ขอบคุณมากค่ะฝันว่าจับปลาสองตัวค่ะ เอ่ออาจารย์ให้แปดศูนย์สี่สองใบค่ะครั้งแรกค่ะนะครับขอราวเนี่ยจ้า อ่ะเดี๋ยวอธิษฐานร่วมๆกันเนาะสำหรับลาวนะครับลาวผมให้ดูเลย ถ้าดูสติแล้วนะครับมันจะเข้าแบบไปนะครับไทย นะครับ แล้วก็ บูชาเหรียญมาเดี๋ยวเข้าห้องวีค่ะ ส่วนส่วนบางคนถามผมว่าการบ้านผมให้ไหมการบ้านผมให้ครับนี่ผมให้ดูเลย งวดที่แล้วผมให้ดูก่อนเลย นะครับการบ้านนี่ครับ นี่งวดที่แล้วครับ เจ็ดหก ศูนย์สาม ศูนย์สามนะถูกไหมครับใครอยู่ในห้องใครเข้าห้องวีนะพรุ่งนี้มีลาวเดี๋ยวผมผมอ่านไม่ได้ไลฟ์สดแต่ว่าผมจะลงให้นะครับจะลงให้นะก็ลองดูนะครับ ศูนย์สามเจ็ดหกงวดที่แล้วนะครับ ขอบคุณมากค่ะกดแชร์ก่อนจ้านะครับ อ่ะนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรจ้ะนะครับ ใครที่ยังอยู่นะโอเคนะ แชร์แล้วค่ะมาใหม่ค่ะโอเคนะครับ ส่วนใครที่จะเข้าห้องวีนะนะครับผมแนะนำเลยนะครับ อันนี้แนะนำนะครับใครที่นะครับดวงไม่ค่อยดีมีสี่นะครับมีเก้ามีห้ามีสี่นะครับ โอเคไหม นะครับ แต่ยังไงสูตรเนี้ยสังเกตครับมาแน่นอนนะครับนะครับยังไงก็มาครับเลขเนี้ยห้าตัวเนี้ยมาหมดแน่นอน นะครับมายังไงครับมาเหมือนกับตัวนี้ มาเหมือนกับอีตัวนี้ เห็นไหม หกเจ็ดนะครับ โอเคนะ อ่ะ ผมให้ก่อนนะครับใครแคปทันนะครับก็รอลุ้นส่วนใครที่นะครับผมขอองค์แม่นะพรุ่งนี้บารมีองค์แม่นะขอบารมีองค์แม่สริกายุดำพรุ่งนี้เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ถ้าองค์แม่มีอยู่จริงนะครับ ถ้าแม่มีอยู่จริงนะครับขอให้มานะครับ อ่านะครับ อ่าลองดูจ้านะครับส่วนใครที่จะเข้าห้องนะ inbox มาตรงนี้เลยจ้าเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดโปรกระเป๋าให้นะครับสำหรับคนที่ใช้กระเป๋าอยู่ผมจะมาเล่าเรื่องของกระเป๋านะใครจะเข้าห้องวีพิมพ์ขึ้นมาหกห้าศูนย์นะครับหกห้าศูนย์นะใครงบน้อยปกติห้องวีเนี้ย